ภาษาบาลีจุดประสงค์ที่เราเรียนคือเราเรียนเพื่อพ้นทุกข์คนเราทุกคนมีความทุกข์จนลืมความสุขแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมจนได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราจะมีความสุขจนลืมความทุกข์ไป ตอนเป็นเด็กเรียนไม่เก่งสอบได้ที่โหล่ของห้องทุกปีคือเราไม่อยากเรียนแล้วเพราะว่าเราติดศูนย์ติดรอเลขหนึ่งนี่เรียงเป็นไม้บรรทัดเลยจนกระทั่งเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองก็มีเพื่อนชวนบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดธรรมกายผมก็ตอบตกลงเลยเพราะว่าเราไม่อยากเรียนแล้วเพราะมีความคิดว่าพระภิกษุสามเณรวันหนึ่งเขาเรียนแค่สองวิชาคือนักธรรมกับบาลีแค่นั้นเองนักธรรมเรียนสามปีที่เหลือเรียนวิชาเดียวไม่น่ายากเราเรียนได้แน่นอนพอเรามาได้เรียนนักธรรมพอได้แต่บาลีนี่พอเลยคือการที่เราจะแปลได้เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าศัพท์เนี้ยมาจากไหนเป็นวิภัตติอะไรเป็นวจนะอะไรมีสำเนียงอายตนิบาตว่ายังไงบ้างเป็นนามศัพท์ประเภทไหนนามนามคุณนามสรรพนามซึ่งเราเรียนแล้วเรารู้สึกโอ้โหมันเยอะจังเลยมันยากมากเกิดการท้อแท้หมดกำลังใจแล้วเราไม่อยากจะเรียนต่อแล้วแล้วช่วงเวลานั้นผมเห็นพี่เณรเอาพัดเปรียญทาบบ่าแล้วก็เดินเรารู้สึกว่าโอ้โหสิ่งนี้แหละมันคือรางวัลแห่งความสำเร็จของคนที่สอบได้เปรียญธรรมสามประโยคหกประโยคและเก้าประโยควินาทีนั้นผมปฏิญาณตนเลยว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราหลังจากนั้นผมก็เริ่มมีความเข้าใจก็ยังเรียนต่อไป จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบผ่านประโยคหนึ่งสองตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าประโยคหนึ่งสองเรายังสอบผ่านได้เลยถ้าอย่างนั้นประโยคสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเราก็ต้องทำได้ชั้นประโยคที่รู้สึกว่าท้อใจมากที่สุดก็คือชั้นปธหกสอบตกปีแรกก็ไม่เป็นไรปีสองขยันแบบเดิมก็ตกอีกหมดพลังใจแล้วเราขยันมาสองปีเต็มที่แล้วก็ทำไม่ได้สักทีก็ได้กำลังใจจากคุณแม่ก็ทำให้เราฮึบสู้ไปต่อปีนั้นก็สอบผ่านปธหกแล้วก็สอบประโยคเจ็ดตอนที่เรานั่งสมาธิที่อาสมพุทธบุตรก่อนที่จะทำการอุปสมบทบวชอุทิศชีวิตเรารู้สึกว่าเราปลอดกังวลไม่มีความกังวลอะไรเลยบอกกับคุณแม่ว่าตัวของสามเณรไม่เอาอะไรละถ้าเท้าซ้ายเหยียบเข้าโบสถ์เมื่อไหร่ลูกเณรจะไม่หันหลังกลับมาสู่เพศฆราวาสอีกแล้วการบวชครั้งนี้จะเป็นการบวชพระครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจะไม่มีอีกแล้วคือการบวชเป็นสามเณรของหลวงพี่ก็ทำให้คุณแม่เข้ามาในวัดมากขึ้นเรียกได้ว่าเข้าวัดเพราะพระลูกชาย พอมาประโยคแปดก็ตกอีกแล้วทีนี้นี่เราไม่ท้อแล้วเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราทำได้พัดเปรียญเก้าพัดทองด้ามขาวมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วอีกแค่นิดเดียวเราทำได้แน่นอนเรียนบาลีอย่าเครียดให้เรียนโดยอารมณ์สบายๆแล้วก็ในช่วงที่หลวงพี่อ่านหนังสือหลวงพี่ก็จะเอาภาพของหลวงพ่อวางไว้บนโต๊ะแล้วก็จะมองภาพท่านแล้วก็จะบอกว่าสักวันหนึ่งลูกจะนำพัดเปรียญธรรมเก้าประโยคมาถวายหลวงพ่อจะนำมาสู่วัดพระธรรมกายและจะนำไปฝากคนที่บ้านให้ได้ปีนั้นก็สอบผ่านประโยคแปดแล้วก็ปีถัดไปก็สอบประโยคเก้ามันจะต้องเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วที่เราจะมานั่งในห้องสอบแล้วก็มานั่งเขียนแบบนี้เราจะต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดีและต้องสอบผ่านสอบวิชาแรกคือวิชาแต่งไทย เป็นมคธหลวงพี่เปิดข้อสอบมาปุ๊บเป็นโจทย์ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยเขียนข้อสอบไปแล้วก็มือสั่นไปแต่เราก็พยายามเขียนให้มันดีที่สุดก็ค่อยๆเขียนไปแต่งไปทีละประโยคก็ทำไปเรื่อยๆจนจบเราทำไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็ขอให้ทำให้เต็มที่โดยที่เราคำนึงถึงหลักภาษาถึงหลักไวยากรณ์ให้ได้มากที่สุดเขาจะใช้สำนวนแบบไหนถึงจะถูกต้องคือเราพยายามเอาให้เหมือนกับหนังสือบาลีวิสุทธิมรรคแล้วก็ให้เหมือนกับสำนวนภาษาไทยให้มากที่สุดผมก็ใช้หลักการและวิธีการตรงนี้แหละทำให้สอบผ่านปริญญาธรรมเก้าประโยคในปีแรกได้ ภาษาบาลีจุดประสงค์ที่เราเรียนคือเราเรียนเพื่อพ้นทุกข์คนเราทุกคนมีความทุกข์จนลืมความสุขแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมจนได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราจะมีความสุขจนลืมความทุกข์ไป
ตราบใดภาษาบาลียังอยู่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังอยู่การบรรลุมรรคผลนิพพานก็มีอยู่ไม่ได้หมดสมัยที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าเองแต่เป็นคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะนั้นผู้ที่จะมาเรียนภาษาบาลีนี้ต้องมีบุญมากได้มาศึกษาเรียนรู้คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดุจนั่งใกล้ต่อพระพุทธองค์ทีเดียวบวชแล้วก็ได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ได้จบการศึกษานะจ๊ะ
สอบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี หกแปด สิบเอ็ด ปี ลูกก็อยากจะบอกกับหลวงพ่อว่าลูกทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณหลวงพ่อที่ได้ให้ที่พักที่อาศัยที่เรียนหนังสือและก็อัฐบริขารวันนี้ลูกก็สอบผ่านบาลีชั้นประโยค ป.ธ.เก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำความตั้งใจที่จะนำพัดปริญญาธรรมเก้าประโยคมาถวายหลวงพ่อมาสู่วัดพระธรรมกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ